สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ บอนไซมะพร้าวนะครับ มาดูสาเหตุของการที่บอนไซมะพร้าวของเรานะครับ ที่ต้น ที่เลี้ยงมาดีๆสวยๆเป็นปีแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงตายเราพลาดตรงไหนไปนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับว่ามันตายเพราะอะไรบ้างสาเหตุ ที่บอนไซมะพร้าว นะครับ ไปสู่สวรรค์นะครับ ก็จะ มาดูเลย ยัง เอาต้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พวกนี้ก็อายุหลักปีนะครับ ดูนะครับ ต้นนี้ผมก็เสียดายมากต้นหนึ่งนะ เสียดายมากกำลังสวยเลยนะครับ เนี่ย กำลังอายุปีกว่านะครับต้นนี้ ปีกว่า แล้วก็ต้นนี้เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็กำลังสวยนะครับ สั้น ที่จริงใบมันสั้นแล้วนะครับสั้นสวยแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันสั้นสวยแล้ว ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ ยิ่งผมยิ่งชอบเลยต้นนี้แต่ว่า พลาดนิดเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายต้นนะครับที่ ไปสู่สวรรค์ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ต้นนี้เป็นไซส์เดียวกันกับ ไซส์นี้นะครับ ต้นเดียวกันกับไซส์นี้ ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ เอา นี่แหละอันนี้ก็ผมทำรากอยู่นะครับ ทำรากเพราะว่ารากน้อยก็ต้องเอาผ้า คลุมน้ำชุบไว้นะครับเพื่อล่อรากเขาออกมาอันนี้ก็พอรากก็น่าจะพอใจแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เอาผ้าออก ทีนี้นะครับเรามาดูสาเหตุที่เขาตายนะครับว่ามีสาเหตุไหนบ้างนะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับ หนึ่งเลย คือผมเลี้ยงในร่มนะครับเลี้ยงในร่ม คือแดด จะไม่ถึงนะครับเนี่ยหลังคา นี่ส่องมานี่ ส่วนบอนไซทั่วไปผมก็จะให้โดนแดดอยู่แต่มะพร้าวบางต้นก็จะโดนบางต้นก็ไม่โดนนะครับ แต่พวกนี้อยู่ในร่มมานานหลาย เป็นปีแล้วหลายเดือนแล้ว นะครับ คือข้อเสียของมันนะครับ ก็คือ หนึ่งละถ้าเรารดน้ำนะครับ ถ้าเรารดน้ำ แล้วทีนี้ถ้าน้ำมันค้างที่ยอดนะครับ น้ำมันค้างที่ยอดนะครับเนี่ย ยอดเดี๋ยว ให้ดูยอด เนี่ยครับ ค้างที่ยอดนะครับค้างในนี้นะครับแล้วมันไม่แห้ง ยอดก็จะเน่านะครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะครับ เวลารดน้ำก็ ให้รดตรงนี้เอานะครับไม่ต้องรดใส่ยอดอย่างนี้ ถ้าไม่ได้อยู่ในแดดนะครับเน่าแน่นอนนะครับ คือยอดเน่าแล้วก็จะ เขาจะไม่ตายในทันทีนะครับเขาจะค่อยๆตายไป เป็นเดือนสองเดือนค่อยๆค่อยๆเน่าไป ต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นสองต้นนี้นะครับเกิด ผมอันนี้ก็น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับอันนี้เกิดจากการที่ผม เนื่องจากเพี้ยลงนะครับเพี้ยลงมะขามนะครับเพี้ยลงบอนไซมะขามผม คือลงมะขามก็ ตายไปหลายต้นนะครับบอนไซมะขาม ที่ทำไว้ แต่พวกนี้ก็ยังอยู่ แต่บางต้นคือเพี้ยเดี๋ยวให้ดูเพี้ยนะครับ มันไม่ใช่เพี้ยครับเป็นหนอนขนนะครับหนอนขนมันมากินใบอย่างเงี้ยครับ มันมากินใบ คือมันจะเป็นตัวดำๆครับ มันระบาด คือช่วงนั้นผมทำมะขามเพราะมะขามหลายหลายร้อยต้น มันก็มากินทีนี้ผมก็เลยใช้ยา เป็นสารเคมีนะครับเป็นสารเคมี ทีนี้ ด้วยความ ชะล่าใจก็เลยฉีด นะครับ ฉีดไล่หนอน ก็ฉีดไล่หนอนนั่นแหละแต่ทีนี้มัน ฉีดไปฉีดมามัน เนี่ยอย่างต้นเนี้ยผมว่าอาการไม่ค่อยดีเลย แล้วทีนี้ ไอ สารเคมีนั่นนะครับยาฆ่าหนอนนะครับ มันมาค้างที่ใบนะมันมาค้างที่ใบ คือมะพร้าวนี่ห้ามโดนสารเคมีเลยนะครับตรงยอดเพราะยอดเขาอ่อนมาก ยอดอ่อนมากแล้วทีนี้ เขาก็ค่อยๆเน่าไปนะครับ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับสาเหตุการตายก็คือยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนยาฆ่าอะไร อย่าให้โดนยอดเด็ดขาดนะครับ ก็มี2อย่างนะ คือยอดเน่าเพราะรดน้ำกับอีก ไม่โดนแดดแล้วก็อีกยอดเน่าเพราะ สารเคมี นะครับ อีกอันหนึ่งก็ บางต้นนะครับบางต้นก็จะ ตายเพราะว่า เปลี่ยนกระถางนะครับ อีกสาเหตุหนึ่ง คือกระถางเขาอยู่ ในกระถางเดิมนะครับในกระถางเดิม แต่ทีนี้ พอเรา คือฟอร์มได้แล้วนะครับ ฟอร์มได้แบบ ประมาณนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายมา ลงกระถางนะครับ ด้วยความที่ใจร้อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้รากข้างล่างเขา รากข้างล่างเขา ช้ำนะครับ บอบช้ำเสียหายนะครับ ทำให้ เขาหากินไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆตายไป ต้นนี้ผมก็เสียดายมากๆนะครับ เสียดายอย่างยิ่งเลยนะครับ ไป กำลังสวยนะครับ ลูกค้าก็ บางคนเขาก็จองนะครับ แต่ว่า ตายก็ตายซะก่อนนะครับ เสียดายมากนะครับ ตอนนี้ ก็3สาเหตุหลักๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ บอนไซมะพร้าว ก็แต่โดยรวมก็ดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายไม่มีอะไรยุ่งยาก นะครับ อย่างต้นนี้ก็กำลังทำฟอร์มนะครับ ก็ อันนี้ก็ยาวประมาณนึงนะครับ ก็ ส่วนมากก็ปลูกทั้งลูกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุย เรื่องการปลูกอะไร ใครอยากรู้ตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับ คอมเมนต์มาถามเอา ส่วนมากผมตอบได้ผมก็อาจจะตอบนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมา พยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ วิธีดูแลนะครับ ที่และสาเหตุที่มัน มะพร้าวตายนะครับ โอเคครับ เพราะ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ TONO CHANNEL สวัสดีครับ